ไวยากรณ์ 60 จุดนะครับ EP 2 เรามาต่ออีก 10 จุดนะฮะ ข้อ 11 ไนเดะ ไนเดะเป็นการเลือกที่จะไม่ทำ อันนี้แล้ว จุดๆๆนะครับ อยู่ตัวอย่างนะฮะ息子は朝ごはんも食べないで出かけましたก็คือคุณลูกชายเนี่ยนะครับ ไม่กินข้าวเช้าแล้วก็ออกไปข้างนอก ก็คือออกไปข้างนอกโดยไม่กินข้าวเช้า โดยไม่นั่นเองจุดๆนะครับ โดยไม่ทำเลือกที่จะไม่ทำไนเดะนะครับ ก็ถ้าเป็นเลือกทำก็เป็นรูปเทธรรมดาเป็นรูปเชื่อมเนาะโกฮังอาซาโกฮังทาเบเตเดคาเคมาชิตะ ก็กินข้าวเช้าแล้วออกบ้านแบบนี้นะครับ ต่อไปข้อ 12 เนี่ยเจอบ่อยใน part The Star ของเรานะครับ ก็คือการขยายคำนาม ด้วย verb ปกติมันคือมีอะไร adjective อี ขยายคำนามได้เลยใช่ไหมครับ adjective นะ เอานะมา เนาะแล้วก็ขยายคำนามนะครับคำนามกับคำนามเติมอะไร no นะครับ นิฮอนโนคุรุมะเห็นไหม 暑い国ไทยว่า暑い国เป็นประเทศที่ร้อนนะครับหิมะนะฮิโตะเป็นคนที่ว่าง เมื่อกี้ก็อะไรนิฮอนโนคุรุมะรถญี่ปุ่นนี้นะครับ ทีนี้เราจะใช้ verb ในการขยายคำนามบ้าง เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปธรรมดานะครับ จะเขียนตองล่างนะฮะ ธรรมดาก็เป็นรูปดิก รูปธรรมดานะครับ ไป ไม่ไปปฏิเสธรูปใน ไปแล้วรูปทะอดีตต้องมีทะนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนเป็นรูปในปุ๊บปฏิเสธนะครับ พอเปลี่ยนเป็นรูปในทำหน้าที่เหมือน adjective อี ปฏิเสธในอดีตก็จะเป็นนะคัตตะ เหมือนโออิชิคัตตะอร่อยไปกินมาใช่ไหมครับ รูปอดีตต้องมีทะนะครับ ปฏิเสธต้องมีไน อย่างเช่น อันนี้อิคุไปนะครับ ไม่ไปอิคาไน ไปแล้วอิตตะ ไม่ได้ไปก็ อีคานะ คัต ตะ คือได้บรรทัดที่2ก็จะได้บรรทัดที่4นะครับ เพราะฉะนั้นใช้แค่3รูปหลักๆเท่านั้นเอง รูปดิกรูปในรูปทะนะครับ เอาไปขยายคำนามได้เลยอิคุฮิโตะ คำนามนะครับอิคาไนฮิโตะ คนไป คนไหนไป คนไหนไม่ไป คนที่ไปแล้วอิตตะฮิโตะ อิคานะคัตตะฮิโตะคนที่ไม่ได้ไปนะครับมาดูตัวอย่างที่เขาให้มานะครับ私の知らない人คนที่ฉันไม่รู้จักเห็นไหมทั้งหมดทั้งมวลนี้ขยายฮิโตะนะครับ母が作った料理ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ แม่เป็นภาคแสดงแม่เป็นคนทำเป็นอาหารที่แม่ทำนะครับ เป็นอาหารที่แม่ทำ แบบนี้เนาะทำแล้วด้วยนะครับ ต่อไป การที่มีตัวคำถามอยู่ในประโยคนะครับเป็นเหมือนประโยคความซ้อนกิมงชิตัวคำถามนะครับ何か食べますかกินอะไรสักอย่างไหม何かก็จะกลายเป็น something นะครับเขาไม่ได้ถามว่าจะกินอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นประโยคนี้จะตอบว่าตอบให้เยก่อนนะครับ กินหรือไม่กินนะ何か食べますかข้อ2นะครับ入り口がどこかわかりませんไม่รู้ว่ามันมีตัวคำถามแบบนี้นะครับคำถามก็ใส่กะได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นรูปธรรมดาเนาะเติมกะได้เลย ไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ที่ไหน入り口がどこかわかりませんอันนี้คือแบบมีตัวคำถามนะครับต่อไปข้อ14นะครับโคโนโซโนอาโนโดโนโคโซอะโด โคโนตามด้วยคำนามนะครับโซโน อะโนแล้วก็โดโน เนี่ยมีหลายอันนะครับ3อันขึ้นไปโคโนโซโนอะโนโดโน โคโซอะโดอันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนนะครับ คนสัตว์สิ่งของได้หมดคำนามนะครับโคโนมิเซนิไฮนิมาโชเห็นไหมเข้าใช้นี้นะครับเข้าร้านนี้กันเถอะโซโนมิเซวะเอกิคาระชิไกเดสกะ ก็ชี้ทางนั้นนะครับ ร้านนั้นนะครับอยู่ใกล้สถานีไหม ร้านที่เราคุยกันอยู่เนี่ย อาโนะอยู่ไกลๆหน่อยอาโนมิเซวะนันโนมิเซเดสกะชิโน่นะครับร้านโน้นเนี่ยร้านอะไรเหรอคะ แล้วก็โดโนมิเซกะอีเดสกะร้านไหนดีมีเยอะแยะเลยใช่ไหมครับไปร้านไหนดีล่ะ โคโซอะโดอันนี้ basic ต้องได้อยู่แล้วนะครับตามด้วยคำนามเนาะ ต่อไปสุภาพเข้ามานะครับโคจิระโซจิระอาจิระแล้วก็โดจิระ ใช้แทนได้หมดเลยนะครับคนสัตว์สิ่งของนะครับสถานที่โคจิระนิโดโซเชิญไปทางนี้นะครับเชิญเข้าทางนี้ โมสกุโซจิระนิสึกิมัส อีกไม่ช้าไม่นานจะไปถึงที่โน่นแล้วนะครับเห็นไหมเข้าไปถึงใช้นี้นะครับเชิญเข้าก็ใช้นี้ เดคุจิวะอาจิระเดส ประตูทางออกนะครับอยู่ทางโน้นนะครับอุเคสเกวะโดจิระเดสกา ประชาสัมพันธ์อยู่ที่ไหน โดจิระต้องระวังนิดหนึ่งนะครับโดจิระแปลว่าที่ไหน แล้วก็ทางไหนนะครับแล้วก็แปลว่าอันไหน2อันก็ได้ คืออันไหนนะครับคนสัตว์สิ่งของได้หมดไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้ามี2ช้อยปุ๊บ ใช้โดจิระ นะครับถ้ามี3อันขึ้นไปใช้โดเล ระบุคำนามก็เมื่อกี้3อันขึ้นไปนะครับโดโนะเนาะ ใส่คำนามแบบนี้นะครับต่อไปถ้าเป็นรูปกันเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นโคจิโซจิอาจิโดจินะครับลดเสียงนิดนึงโคจินิคิเตกุดาไซ กรุณามาทางนี้ นะก็เซนเซอาจจะบอกนักเรียนแบบนี้นะครับ今からそっちに行きますจากนี้ไปจะไปทางนั้นแล้วนะครับอันนี้ก็บอกสถานที่ที่ไปอาบุไนからあっちに置いてくださいอันตรายอันตรายนะครับให้ไปวางที่โน่นเอาเข้าไปวางเห็นไหมใช้นี้นะครับ赤と白どっちがいいですかเนี่ยเมื่อกี้どっちแปลว่าอะไรどちらอันไหนสองอันใช่ไหมครับก็มีสองตัวเลือก สีแดงกับสีขาวเอาไหนดีนะครับ ต่อไปวะกับกะ อะไรวะ อะไรวะ เจเคยมีบทนี้สอนไปแล้วนะครับอะไรวะเน้นหลัง เน้นข้างหลังเน้นวะこれはチーズではありません。バターです。あれがチーズです。เพราะฉะนั้นกะเนี่ยก็เน้นหน้านะครับ อันเนี้ยไม่ใช่ชีสนะครับเน้นว่าไม่ใช่ชีสเน้นตรงนี้ มันคือเนยอันโน้นเน้นอันโน้น อันโน้นอ่ะคือชีสโอเคไหมอันนี้ไม่ใช่ชีสเป็นเนยอันโน้นคือชีสจุดเน้นมันต่างกันแค่นั้นแหละนะครับ ต้องดู feeling ของภาษาด้วยนะครับต่อไป โอนะครับตัวช่วยโอ ตัวช่วยโอเป็นกรรมตรงนะครับบอกการผ่านในบทนี้ในข้อ18นี้คือการผ่านนะครับมิเซโนไมโอโทรุผ่านร้านผ่านหน้าร้านนะครับอาโนมิจิโอฮารุคุเดิน ตามถนนนี้ก็เดินผ่านๆใช่ไหม โคเอโนะซัมโปสึรุเดินเล่นก็เป็นการเดินผ่านๆนะครับเซตให้เป็นผ่านหมดเลย เข้านี้ออกโอผ่านโอเนี่ยออกก็โอนะครับเฮยาโอเดรุ ออกจากห้อง นะครับออกจากอ่างล้างหน้าออกจากโรงเรียนนะครับก็คือจบนั่นเองนะฮะก็ใช้โอหมดเลยนะครับ ลงรถก็ออกนะฮะ ต่อไปนี้ เป็นเซตเดียวกับการเข้าแล้วก็เจออย่างอื่นด้วยนะครับที่เราจะมาเข้ากับ ร่วมกับเข้าได้นะฮะ เซนเซนิเอาเจอเซนเซ เข้าไปเจอเซนเซนะครับเข้าไปถามเซนเซนะครับเซนเซนิคิคุ เข้าไปถามเข้าไปปรึกษานะครับไปปรึกษาฝั่งเดียวนะใช้นี้นะครับถ้าปรึกษาซึ่งกันและกันก็ใช้โต๊ะเนาะ แต่อันนี้เรามีเรื่องจะปรึกษาเซนเซฝ่ายเดียวนะครับเซนเซนิคิคุเซนเซนิโซดันชิมัสเซนเซนิเอา แล้วก็เรื่องของกรรมรองนะครับให้แก่ใครได้รับจากใครรูปถูกกระทำ แล้วก็ให้กระทำก็ใช้ตัวช่วยนี้นะครับโทโมดาจินิโมไรมัส ได้รับของจากเพื่อนได้รับอะไรล่ะ ได้รับช็อกโกแลตมั้งช็อกโกแลตก็เป็นกรรมตรงก็โอะ กรรมตรงก็หายไปนะครับบัสนิโนรุขึ้นเป็นการเข้า โอเคไหม อิเอนิอารุอันนี้บอกสถานที่ที่มีอยู่เจอไปใน EP ที่แรกแล้วนะครับบอกสถานที่ที่มีอยู่อยู่ที่บ้านนะครับใครนิอิคุบอกสถานที่ที่ไปมากับ ใช้นี้ได้นะครับคือเอะเนี่ยเป็นทิศทางนี้จะกว้างกว่านะครับบอกวัตถุประสงค์ก็ได้ ไปซื้อของนะครับไปซื้อของ 練習に行くเห็นไหมคำนามใส่ได้เลย ไปฝึกซ้อมนะครับ ถ้าเป็น verb must ตัด must นะครับคำนามใส่ได้เลย週に3回นี้นอกจากเราบอกเวลาแล้วนะครับ บอกจำนวนเวลาก็ได้เป็นความถี่ สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับ สัปดาห์ละ 3 ครั้ง月に1回เดือนละครั้งนี่เนาะปีละกี่ครั้ง อันสุดท้ายครับ でมีอะไรบ้าง公園で遊ぶบอกสถานที่ที่เกิดการทำทั่วไปนะครับ ไม่มีการย้ายที่เล่นอยู่ในนี้แหละ เล่นอยู่ในสวนสาธารณะนี่แหละ กินข้าวก็อยู่ในนี้แหละ ไม่ได้ไปไหน ไม่มีการ move แบบนี้ move จากอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง ถ้า move จากอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งก็เป็นการเข้านะครับ อันนี้ก็ออกอันนี้นะฮะนี่ก็ผ่านชึบ อันนี้ใช้อยู่ที่เดียวเลยนะครับ เล่นอยู่ที่นี้นะ ใช้เดนะครับบัสเดอิคุบอกยานพาหนะ อุปกรณ์ยานพาหนะ เครื่องมือภาษา อุปกรณ์ยานพาหนะ เครื่องมือภาษา ไปโดยรถบัสนะครับ木で作るทำโดยใช้ไม้ทำอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ บอกสาเหตุ風邪で休むก็เหมือนคล้ายๆรูปเชื่อมเนาะรูปเทนะครับ風邪で休むหยุดเพราะว่าเป็นหวัดนะครับ三つで100円บอกจำนวนรวมนะครับ ก็ทั้งหมด 3 อันเนี่ย100 เยนนะครับ อย่างเช่น 全部แปลว่าทั้งหมดเนาะ全部สิ全部ทั้งหมด ถ้าเติมเดเข้าไปก็จะเป็นรวมทั้งหมดรวมทั้งหมดบอกจำนวนเนี่ยรวม 3 อัน รวมทั้งหมดกี่บาท全部でいくらですか全部で100円です3つで100円ですบอกจำนวนรวมนะครับ一人で行くบอกทำอะไรกันกี่คนนะครับทำคนเดียวนะครับ一人で行く一人で食べますกินข้าวคนเดียว二人で行くจะไปกัน2คน三人で行きますไปกัน3คนแบบนี้นะครับออกจำนวนคนที่ใช้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีก 10 point นะครับใน EP หน้าこれで終わりましょう。お疲れ様でした。